คุณเห็นสุนัขตัวนี้ไหม นี่คือจุดเริ่มต้น เรื่องราวการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของสุนัขบ้านธรรมดาธรรมดา สู่เส้นทางแห่งผู้นำของพงไพร และนี่คือบัคเป็นสุนัขตัวโปรดของผู้พิพากษาสูงสุดแห่งเมืองนี้ มันรูปร่างสูงใหญ่ นิสัยดื้อขี้เล่น ชอบก่อกวนเป็นที่สุด วันนี้เป็นวันเกิดของท่านผู้พิพากษา ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกับการถ่ายรูปกันอยู่ บัคก็คาบน่องไก่เดินเข้ามา ทุกคนมองเรื่องราวตรงหน้าเป็นสายตาเดียวกัน แต่ท่านผู้พิพากษาก็ไม่ได้ดุหรือตีบัค แต่ลงโทษโดยการให้บัคนอนนอกบ้านหนึ่งคืน เพื่อให้สำนึกผิด ในค่ำคืนนี้เองที่จะเปลี่ยนชีวิตของบัคไปตลอด ในช่วงนั้นสหรัฐอเมริกาเป็นช่วงยุคที่นิยมการขุดทอง สุนัขลากเลื่อนจึงเป็นที่ต้องการของตลาดมาก และบัคถูกนักขุดทองเล็งไว้แล้ว นักขุดทองใช้น่องไก่ล่อให้บัคออกมา บัคที่มัวแต่สนใจไก่ทอดและไม่ทันระวังตัว ก็ถูกจับเข้ากรงไปอย่างง่ายดาย และทำได้แค่มองบ้านที่อยู่ไกลออกไปเรื่อยๆผ่านกรงขัง เวลาผ่านไปหลายค่ำคืน บัคยังคงถูกขังอยู่ในกรง ไม่มีอาหารไม่มีน้ำตกถึงท้อง และยิ่งไปกว่านั้น คือไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน และในที่สุดก็ถึงวันที่บัคถูกปล่อยออกจากกรง มันรีบกระโจนออกมา แต่ดันถูกต้อนรับด้วยไม้กระบอง ทำให้บัคที่อดีตเคยซุกซนเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่บัคก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาพยายามทำทุกทางเพื่อหนีออกไป แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหน้ามีเพียงธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ มันไม่รู้ว่าจะต้องหนีไปที่ไหน ไม่นานหลังจากนั้นพวกนั้นก็พาบัคมาถึงที่หมาย ที่เป็นทางผ่านของนักขุดทองทั้งหลาย ที่นี่คือยูคอน ประเทศแคนาดา และนี่เป็นครั้งแรกที่บัคได้เหยียบบนพื้นน้ำแข็ง เพราะบัคเติบโตมาในตอนใต้ที่อากาศอบอุ่น ทุกอย่างที่นี่เลยดูแปลกใหม่สำหรับบัคมาก แม้ตอนนี้จะมีความกลัวอยู่บ้าง แต่การได้เห็นโลกในอีกมุมใหม่ๆนี้ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้บัคอยู่ไม่น้อย มันวิ่งเล่นไปบนพื้นน้ำแข็งท่ามกลางหิมะโปรยปราย ระหว่างเดินเล่น บัควิ่งไปคาบเมาส์ออร์แกนอันหนึ่งที่ตกอยู่บนพื้น ไปส่งคืนเจ้าของ ชายผู้นี้มีชื่อว่า จอห์น และนี่เป็นครั้งแรกที่บัคกับจอห์นได้พบกัน หลังจากนั้นสักพักบัคก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในกรงตามเดิม เพื่อรอเจ้าของใหม่มาซื้อตัวไป ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่กำยำเป็นจุดสนใจ จึงถูกบุรุษไปรษณีย์ผิวสีคนหนึ่งซื้อไปอย่างรวดเร็ว ด้วยราคาแพงเป็นสองเท่าของสุนัขตัวอื่นๆ เขาตั้งใจจะฝึกบัคให้เป็นสุนัขลากเลื่อนแห่งเมืองน้ำแข็งแห่งนี้ และภารกิจแรกที่บัคต้องทำร่วมกับสุนัขตัวอื่นๆในฝูง ก็คือต้องไปส่งจดหมายในจุดหมายที่อยู่ห่างจากที่นี่ห้าร้อยไมล์ บัคถูกจัดให้อยู่ท้ายแถว เพราะเป็นมือใหม่ไร้ประสบการณ์ และก็ยังอยู่ในอาการที่มึนงงอย่างหนักกับหน้าที่ใหม่นี้ ระหว่างทางกลับบ้านบัคเหลือบไปเห็นกระต่าย เลยหยุดฝีเท้าลงทันทีโดยไม่สนเชือกที่ล่ามอยู่ เพราะการเบรกกระทันหันของบัคทำให้ทั้งขบวนล้มระเนระนาด ชายผิวสีกลับไม่ดุด่าหรือทุบตีบัคแต่กลับสอนอย่างอ่อนโยนว่า บัคตอนนี้พวกเราถูกผูกไว้ด้วยกันแล้วนะ ถ้าใครล้มทั้งหมดก็ต้องล้มไปด้วยกัน และถ้าลุกขึ้นเราก็จะลุกขึ้นด้วยกัน เราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะตอนนี้ และนี่ทำให้เจ้าฮัสกี้ผู้เป็นสุนัขจ่าฝูงไม่พอใจอย่างมาก คืนนี้บัคต้องเปิดประสบการณ์ นอนในหลุมหิมะเป็นครั้งแรก มันหนาวจนทำให้บัคนอนไม่หลับเลยทีเดียว เช้าวันต่อมา พวกเขาต้องออกเดินทางกันต่อ บัคยังคงเดินตามฝูงไปแบบมึนๆงงๆ สุนัขตัวอื่นๆต่างเห็นว่าบัคเป็นตัวถ่วงของฝูง และต่างพากันเอือมระอาบัคมาก มื้อค่ำวันนี้เจ้าของให้รางวัลพวกสุนัขทั้งหลายเป็นปลารสชาติโอชะ ฮัสกี้ที่เป็นจ่าฝูงชอบใช้อำนาจในทางมิชอบ มันชอบแย่งอาหารของสุนัขตัวอื่นกินเป็นประจำ และเมื่อบักเห็นเหตุการณ์ ก็จะสละอาหารของตัวเองให้เพื่อนๆกินแทน เลยทำให้บักชนะใจเพื่อน กลายเป็นขวัญใจของเพื่อนๆในฝูง และไม่นานจากนั้น บักก็สัมผัสได้ถึงความสุขที่เกิดจากความสามัคคีระหว่างเพื่อน และยอมที่จะเชื่อฟังคำสั่งเจ้าของตั้งแต่นั้น วันนี้พวกเขาต้องเดินทางข้ามธารหิมะ โดยมีนายหญิงทำหน้าที่เป็นคนนำทาง ในระหว่างที่หล่อนกำลังเดินข้ามไป อยู่ๆพื้นน้ำแข็งก็แตกออกทำให้นายหญิงตกลงไปในน้ำ ชายผิวสีตกใจสุดขีดรีบวิ่งมาช่วยภรรยา แต่บักมาเร็วกว่ามันกระโจนลงไปเพื่อช่วยดึงนายหญิงขึ้นมาจากน้ำ ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและพื้นน้ำแข็งที่หนา ทำให้มันขึ้นมาได้อย่างยากลำบาก และมันก็ได้พานายหญิงขึ้นมาบนผิวน้ำจนได้ แต่แล้วมันก็ถูกกระแสน้ำพัดจมลงไปอีก ชายผิวสีตกใจมากเขารีบทุบพื้นน้ำแข็งเพื่อช่วยบัก แต่แล้วบักก็โผล่มาข้างๆซะงั้น เขาดีใจมากและกอดมันไว้แน่น ทำให้ตอนนี้บักกลายเป็นขวัญใจใหม่ของเจ้านายทั้งสอง นายหญิงให้รางวัลบักเป็นน่องไก่ชิ้นโต บักกัดกินมันอย่างอร็ดอร่อย และจังหวะนี้ฮัสกี้เดินมาเข้าพอดีก็เกิดความอิจฉาอย่างสุดขีด เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ฮัสกี้ตัดสินใจประกาศสงครามกับบักทันที มันกระโดดเข้าขย้ำกระต่ายที่บักเก็บมาเล่นจนตายคาที่ บัก สุนัขบ้านผู้ไร้เดียงสาอ่อนประสบการณ์ จะไปสู้สุนัขป่าที่ดุดันแบบฮัสกี้ได้อย่างไร บักถูกโจมตีอย่างหนักจนสลบไป เพื่อนๆในฝูงพากันกรูเข้ามาที่บัก ส่งเสียงร้องเรียกหวังให้บักฟื้นขึ้นมา นายต้องลุกขึ้นมานะ นายจะยอมแพ้ไม่ได้นะบัก เสียงร้องเรียกของเพื่อนๆได้ปลุกความป่าเถื่อนและดุดันในตัวบักขึ้นมาทันที มันลุกขึ้น แล้วจ้องฮัสกี้อย่างจริงจัง ฮัสกี้เห็นแบบนั้นจึงวิ่งกระโจนเข้าหาบัก และแล้วฮัสกี้ก็พุ่งเข้าไปโจมตีบัก แต่บักก็ได้โจมตีกลับอย่างรุนแรง แล้วก็กดเจ้าฮัสกี้ไว้ไม่ให้ลุกขึ้นมาอีก จนทำให้ฮัสกี้รู้ว่าตัวเองนั้นพ่ายแพ้แล้ว และมันก็ได้ตัดสินใจออกจากฝูงไปเพราะรู้สึกเสียหน้ามาก วันต่อมา ชายผิวสีได้เตรียมตัวออกเดินทางแล้ว แต่เขากลับหาเจ้าฮัสกี้ไม่เจอ และนั่นทำให้บักถูกเลือกเป็นจ่าฝูงตัวใหม่แทน บักพาทุกคนวิ่งไปบนพื้นน้ำแข็งอย่างมุ่งมั่น และทุกคนต่างก็รู้สึก happy กับจ่าฝูงตัวใหม่นี้มากๆ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆภูเขาหิมะก็ถล่มลงมา และบักก็ได้แสดงความเป็นผู้นำ ใช้สัญชาตญาณสัตว์ป่า นำพาฝูงเร่งฝีเท้าอย่างหนัก พาทุกคนวิ่งหลบเข้าผ่านถ้ำไป จนสามารถวิ่งหนีหิมะถล่มได้สำเร็จอย่างหวุดหวิด ต่อจากนั้นก็รีบนำทีมเดินทางต่อไปเพื่อส่งจดหมาย และครั้งนี้พวกเขาสามารถส่งจดหมายถึงผู้รับได้ทันเวลาพอดี เรื่องนี้ทำให้บุรุษไปรษณีย์ผิวสีรู้สึกดีใจสุดๆ เพราะเขาไม่เคยมาส่งได้ตามเวลากำหนดเลย เขาได้เห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขเมื่อได้รับจดหมายของผู้คนในเมือง ทำให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำนี้ไม่ใช่แค่งานส่งจดหมายธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการส่งความรักความห่วงใยรวมถึงความหวังมายังผู้รับอีกด้วย ในเวลานั้นเอง จอห์นก็เดินทางมาถึงเมืองนี้พอดี เพราะเขาต้องการสานฝันของลูกชายที่จากไปของเขา ที่ชอบผจญภัยและฝันอยากจะย้ายมาใช้ชีวิตที่นี่ วันต่อมา บุรุษไปรษณีย์ผิวสี รับจดหมายจากผู้ส่งเตรียมจะออกเดินทางออกจากที่นี่ และจอห์นเกือบจะมาส่งจดหมายไม่ทันซะแล้ว บัคเห็นจอห์นก็รีบหยุดขบวน และหันมามองจดหมายในมือจอห์น และนี่เป็นครั้งที่สองที่พวกเขาได้พบกัน เมื่อบุรุษไปรษณีย์ผิวสีส่งจดหมายครบทุกฉบับแล้ว เขาก็ได้รับข่าวที่น่าเศร้าว่าเมืองนี้จะเปลี่ยนมาใช้การส่งโทรเลขแทนการใช้จดหมายแล้ว และต่อจากนี้งานส่งจดหมายก็ไม่ต้องการทีมของพวกเขาอีกต่อไป ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลา บุรุษไปรษณีย์จำใจต้องขายสุนัขทั้งฝูง รวมถึงบัคด้วย และเดินทางออกจากเมืองไปด้วยความเศร้าใจ ไม่นานหลังจากนั้น บัคตกไปอยู่ในการครอบครองของไอ้หนวดนักขุดทองคนหนึ่ง ไอ้หนวดดูเหมือนจะไม่เข้าใจหลักการใช้งานสุนัขลากเลื่อน เขาให้พวกสุนัขลากรถเลื่อนไปอย่างช้าๆ ทั้งให้ลากขึ้นเขาที่ลาดชัน และในสภาพอากาศที่เลวร้าย ทำให้บัคเหนื่อยล้าอย่างมากจนล้มพับลงไป ไอ้หนวดไม่พอใจที่บัคไม่ยอมไปต่อ เขากำลังเล็งปืนใส่บัคตั้งใจจะยิงบัคให้ตายไปเลย แต่แล้วจอห์นก็เข้ามาช่วยไว้ และได้บอกว่าเขาจะเอาบัคไปรักษาเอง พวกไอ้หนวดจึงได้ทิ้งบัคไปและออกเดินทางต่อ จอห์นจึงได้พาบัคมารักษาฟื้นฟูร่างกาย โดยให้บัคนอนพักบนเตียงของเขา สองวันต่อมาบัคก็ตื่นขึ้น และลุกขึ้นมาพบกับจอห์นพร้อมกับส่งเสียงหอนดัง หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่ยากลำบากเลวร้ายมามากมาย บัคเปลี่ยนจากการเป็นสัตว์เลี้ยงที่บริสุทธิ์และอบอุ่น กลายร่างเป็นราชาแห่งสุนัขลากเลื่อนที่ซื่อสัตย์และเข้มแข็ง ในคืนนั้นเอง ขณะที่จอห์นกำลังนั่งดื่มเหล้าที่ร้านเหล้า จู่ๆไอ้หนวดก็โผล่มา เขาได้พุ่งเข้ามาต่อยจอห์นคว่ำลงพื้น และกล่าวหาว่าจอห์นเป็นคนขโมยสุนัขของเขาไป แต่แล้วบัคก็ได้เข้ามาช่วยจอห์นเอาไว้ ทุกคนในร้านเห็นแบบนั้นก็เลยไม่เชื่อว่าไอ้หนวดเป็นเจ้าของ จึงได้จับโยนออกนอกร้านไป พอกลับมาถึงบ้าน จอห์นได้นั่งลงมองรูปลูกชายเขา และยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มเพื่อคลายความเศร้าในใจ แต่บัคก็ได้คาบเอาขวดเหล้าของเขาไปซ่อนซะงั้น จอห์นได้ออกมาตามเอาเหล้าของเขา แต่ว่าสู้แรงบัคไม่ได้เลย เขาเลยนั่งลงไปข้างๆบัคและนั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืน จอห์นได้เล่าให้บัคฟังว่าลูกชายของเขาเป็นเด็กที่ชอบผจญภัยมากๆ หลังจากเขาเสียลูกชายไป เขาและภรรยาก็ได้หย่าร้างกัน วันต่อมาเขาก็ได้เอาแผนที่ออกมากางให้บัคดู และบอกว่าเขาจะออกเดินทางเพื่อทำความฝันของลูกชายให้เป็นจริง และได้เตรียมออกเดินทางไปผจญภัยร่วมกับบัค บัคดูดีใจอย่างมากที่จะได้ออกไปเดินทางบนโลกที่กว้างใหญ่ การเดินทางของบัคและจอห์นได้เริ่มขึ้นแล้ว ในระหว่างทางตอนกลางวันเดินทางผ่านธรรมชาติที่สวยงาม ยามค่ำคืนก็นอนเป่าเมาส์ออร์แกนท่ามกลางหมู่ดาว เขาทั้งสองเดินทางด้วยความสนุกสนานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ข้ามแม่น้ำข้ามภูเขา กินด้วยกันนอนด้วยกัน สองชีวิตพึ่งพาอาศัยกัน เกิดเป็นความผูกพัน และในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่งดงามราวกับดินแดนแห่งสวงสวรรค์ จอห์นเจอกระท่อมร้างหลังหนึ่ง เขาจัดการทำความสะอาดจนเรียบร้อย และเตรียมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ณที่แห่งนี้ วันต่อมา ขณะที่จอห์นกำลังอาบน้ำอยู่ที่แม่น้ำข้างกระท่อมของเขา เขาบังเอิญพบเศษทองคำเข้า เลยรู้สึกดีใจอย่างมาก เขาได้เริ่มร่อนหาเศษทองเพื่อไว้ไปขาย บักก็ได้ช่วยเจ้านายของมันหาทองด้วยเหมือนกัน และจู่ๆก็มีบางอย่างที่เป็นสีขาวมาดึงดูดความสนใจของบัก จอห์นเลยบอกว่าแกลองไปดูสิ ไปแล้วรีบกลับมาด้วยนะ บักก็เลยออกวิ่งตามไปเรื่อยๆ และได้พบกับหมีตัวใหญ่มาร้องขู่ บักตกใจมาก เพราะมันไม่เคยเจอมาก่อน นี่มันตัวอะไรล่ะเนี่ย จนเข้ามาในกลางป่าใหญ่ แล้วก็ได้พบกับหมาป่าสีขาว บักถึงกับตะลึงตัวแข็งทื่อไปเลย มันพยายามจะทักทาย แต่หมาป่าขาวก็วิ่งหนีมันไปซะอย่างนั้น วันต่อมา บักแอบตามหมาป่าขาวมาอีกครั้ง และพบว่าฝูงหมาป่านั้นกำลังซุ่มล่าหมูป่าอยู่ แต่มีหมาป่าตัวหนึ่งพลาดท่า พลัดตกลงไปในแม่น้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรง มันโดนน้ำพัดจนไปเกาะกับท่อนไม้ใหญ่และกำลังจะโดนพัดลงน้ำตก ในตอนนั้นเอง บักที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยทันที บักนั้นได้ใช้ตัวดันท่อนไม้ขึ้นมา และช่วยหมาป่าตัวนั้นขึ้นมาจากน้ำจนได้ ด้วยเหตุนี้เหล่าฝูงหมาป่าก็เหมือนจะยอมรับบักเข้ากลุ่มด้วย แล้วหมาป่าขาวได้สอนให้บักได้รู้วิธีการล่าเหยื่อ บักก็เอาสัตว์ที่ล่ามาได้ กลับมาให้จอนทำอาหารกินตลอด บักเริ่มปลุกสัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวออกมา และใช้ชีวิตอยู่กับฝูงหมาป่าได้อย่างกลมกลืน ต่อมาบักเริ่มกลับบ้านช้าขึ้นเรื่อยๆ จอนเองก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของบัก และวันหนึ่งเขาได้แอบตามบักไปในป่า และพบว่ามันได้อยู่ในฝูงหมาป่า จึงได้คิดว่าบักที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย ในที่สุดก็ได้เจอบ้านที่แท้จริงสักที ในเย็นวันนั้นเขาก็ได้บอกกับบักว่า ไปอยู่กับพรรคพวกของแกเถอะ แกได้เจอบ้านที่ตามหามานานแล้ว แกเป็นเพื่อนที่ดีมากนะ บักทำหน้าเศร้า และได้เดินจากไปยังป่าใหญ่ ในกลางดึกคืนนั้น จอห์นที่อยู่ในกระท่อมคนเดียว ก็ได้ถูกลอบยิง จนไฟในตะเกียงได้เริ่มไหม้กระท่อม และคนที่มาลอบยิงจอห์นก็คือไอ้หนวดที่แค้นเขาอยู่นั่นเอง ขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กัน จอห์นก็พลาดท่าถูกยิง และไอ้หนวดกำลังเล็งปืนจะยิงซ้ำอีกนัด บักก็ได้กระโดดพุ่งปัดจนปืนหลุดมือไป ไอ้หนวดเห็นท่าไม่ดีเลยรีบคว้ากระบองขึ้นมา หวังจะให้บักกลัว แต่ตอนนี้บักไม่ใช่สุนัขที่อ่อนแอขี้ขลาดตัวเดิมอีกต่อไปแล้ว มันกัดเข้าไปที่กระบอง และพุ่งเข้าผลักไอ้หนวดเข้าไปในกระท่อมที่ไฟกำลังลุกโชนอยู่ จนกระท่อมถล่มลงมา บักรีบวิ่งมาหาจอน เขาอาการแย่แล้วและรู้ตัวว่าคงไม่รอดแน่นอน เขาก็ได้บอกกับบักว่า ไม่เป็นอะไรหรอกเพื่อน ที่นี่คือบ้านของแก และเขาก็จากไปอย่างสงบ ภายในอ้อมกอดเพื่อนรักของเขา ความผูกพันของเขากับบักก็ไม่ต่างกับพ่อลูกแท้ๆเลยทีเดียว หลังจากที่มันนั่งเศร้าอยู่แถวกระท่อม หมาป่าขาวก็ได้เดินมาปลอบใจมัน บักก็ได้ตัดสินใจเดินเข้าป่าไป หลังจากนั้นไม่นานนักบักได้กลายเป็นผู้นำฝูงหมาป่านี้ และยังมีทายาทกับหมาป่าขาวอีกด้วย ณ ที่แห่งนี้ บักไม่ต้องเผชิญกับความหวาดกลัวใดๆอีกแล้ว ชีวิตของบักเคยถูกเลี้ยงมาด้วยความรักและตามใจ ทั้งเคยถูกทุบตี ถูกกักขัง ถูกล่ามเชือก แต่ในที่สุด บักก็ไม่เคยยอมแพ้ และค้นพบเส้นทางที่เป็นของมันได้ในที่สุด เสียงเรียกจากพงไพร นำพาให้บักมายังโลกที่เป็นของมัน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน แม้หลายๆเรื่องจะไม่เป็นดั่งที่ใจเราต้องการ แต่หากเราไม่ละความพยายาม แล้วทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง ชีวิตก็ย่อมมีความหวังเสมอ จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ